สวัสดีค่ะรินดาประกันภัยนะคะ วันนี้นะคะริน นำเสนอเบี้ยประกันดีๆของ บริษัทไทยศรีประกันภัยนะคะ เกี่ยวกับประกันมะเร็งนะคะ จากสถิติปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคนไทยนะคะป่วยเป็นมะเร็งเยอะมากนะคะสิทธิผลส่วนหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมาเกิดจากภาวะสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบกายเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ รวมไปถึงนะคะ ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าการใช้สารเคมีนะคะ ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมทางการเกษตรก็ตามนะคะ หรือว่าเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันนะคะ เราก็จะมีความเครียดมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วเราก็เป็นมะเร็งกันนะคะ วันนี้นะคะนินก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องของความคุ้มครองดีๆนะคะ เกี่ยวกับประกันของมะเร็งนะคะ ซึ่ง เป็นการซื้อที่ง่ายมากนะคะ แล้วก็พูดง่ายๆเลยค่ะว่าเบี้ยประกันถูกมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแผน1นะคะ อายุตั้งแต่1ถึง39 ปีนะคะ เบี้ยประกันอยู่ที่ 1,085 บาทนะคะ ต่อปีฟังไม่ผิดนะคะ 1,085 บาทต่อปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความคุ้มครองกันค่ะ ความคุ้มครองนะคะ หากตรวจพบว่าเป็นมะเร็งนะคะ ทุกประเภทนะคะ ยกเว้นมะเร็งผิวหนังนะคะ จะได้รับเงินเป็นก้อนเลยทันทีนะคะ 200,000 บาท ไม่ว่าคุณจะตรวจพบมะเร็งในระยะไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะเริ่มต้นหรือระยะท้ายแล้วก็ตามนะคะ ถ้าเกิดเป็นตรวจพบเป็นมะเร็งผิวหนังก็จะได้รับเงิน 40,000 บาทนะคะ ส่วนแผน2นะคะ แผน2เบี้ยจะอยู่ที่ 1,625 บาทต่อปีนะคะสำหรับคนที่อายุ1ถึง39 ปีนะคะเดี๋ยวเราไปดูความคุ้มครองค่ะ ก็จะได้รับเงินเป็นก้อนอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ ยกเว้นมะเร็งผิวหนังก็จะอยู่ที่ 60,000 บาทนะคะ เงื่อนไขของการเอาประกันภัยนะคะ ก็ จะรับประกันภัยนะคะตั้งแต่อายุ1ถึง59 ปีบริบูรณ์นะคะต่อกรมธรรม์นะคะจนถึงอายุ 65 ปีนะคะ ผู้เอาประกันภัยก็เป็นผู้ที่มีประวัติสุขภาพดี ไม่เคยเป็นโรคมะเร็งมาก่อน เอาประกันภัยนะคะการเบี้ยประกันภัยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นตามช่วงอายุนะคะ ซึ่งมีระยะเวลาในการรอคอยถึง 90 วันนะคะ ได้รับกรมธรรม์ทางอีเมลของผู้เอาประกันภัยที่ระบุไว้ภายใน 7 วันค่ะ ช่องทางในการชำระเงินง่ายๆนะ คุณจะตัดบัตรเครดิตหรือโอนเงินเข้าธนาคารก็ได้นะคะ ข้อยกเว้นที่สำคัญเลยนะคะ โรคมะเร็งที่เป็นมาก่อนวันที่กรมธรรม์ประกันภัยปีแรกมีผลบังคับนะคะ ไม่ว่าจะได้รับการรักษาให้หายแล้วก็ตามนะคะ เราจะยกเว้นคือไม่รับทำประกันนะคะ การปรากฏหรือทราบอาการของโรคมะเร็ง หรือความผิดปกติที่สัมพันธ์กับโรคมะเร็งเป็นครั้งแรกในระยะเวลาที่ไม่คุ้มครองก็คือ 90 วัน อันนี้บริษัทประกันภัยก็ไม่คุ้มครองเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อง่ายๆนะคะ เพียงกรอกลิงก์ผ่าน ลิงก์ที่ดินแนบมาให้นะคะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็ได้รับความคุ้มครอง หากเกิดการเป็นมะเร็งกับเรานะคะ คุณก็ยังได้เงินก้อนนี้นะคะ ไว้ดูแลสุขภาพของตัวเองและก็คนทางค่ะ ง่ายๆนิดเดียวนะคะสำหรับเบี้ยประกัน ถูกแสนถูกนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะมีหลักประกันในเรื่องของความคุ้มครองจาก ประกันภัยจากมะเร็งค่ะ